มาอัปเดตตัวของ Tier List กันนะครับ ผมยังจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะสำหรับตัวที่เป็น Spreadsheet นะครับ แล้วก็ลิงก์ของ Spreadsheet จะอยู่ในทุกๆคลิปวิดีโอเลยนะครับ ผมจะแปะไว้ให้นะครับหลักๆเลยเนี่ย คนเขาจะเข้ามาดูตัวของ Tier ABX ABL ซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ใช่ Tier สิจะเป็นตารางเนาะ ABX เนี่ยผมมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ มีการแยกซีซั่นใบอัมพาตเผานะครับ เพราะว่ามันจะมีบางวันที่อาจจะต้องเล่นแตกต่างกันในแต่ละซีซั่นนะครับ ส่วนมากก็เป็นพวกแบบ Luna อะไรเงี้ยหรือแบบ no restriction ส่วน ABL เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับเอ่อมีกัปตันมาเวลมาแทนตัวของจีนเกรย์ถ้าเกิดจีนเกรย์คุณใส่เป็นเกียร์สาย PVP เนี่ยก็ต้องทำกัปตันมาเวลมาแทนเนาะ แล้วก็มีตัวของเคเบิลก็ยังอยู่แทน Storm นะครับโอดินก็ยังเป็น meta อยู่นะครับโรกมาแทน Storm ในวันของ Hero Female Mutant นะครับ แล้วก็โลกิเนี่ยเป็น meta ติดต่อกัน สอง วัน ไม่ใช่ Ghost Rider เนาะส่วน Nebula มาแทนชีฮักในการเล่นสลับ สาม ของสาย Combat Female นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะเล่น Nebula Solo เนี่ย ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน จะแนะนำเป็น She-Hulk Lead มากกว่า แล้วก็สามารถใส่เกียร์ sup ให้กับ Valkyrie ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะเล่นสลับ สาม เนี่ย ก็ Nebula จะมาแทนตัวของ She-Hulk นะครับ ใช้เป็น Titania Lead แทนนะครับ นอกจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแหละ กัปตันมาเวลก็เป็น meta สำหรับสายสีม่วงผู้หญิงฮีโร่เหมือนเดิมนะครับโลกิก็มาแทนจินเกร อืมไม่ได้มีอะไรมากสำหรับตัวของ Spreadsheet ยังจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ ต่อมาเรามาดูใน Tier List ตัวของ Tier สี่ กันดีกว่าว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนกันไปบ้างนะครับ ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ meta ใน rank สูงๆเนี่ยก็จะยังคล้ายๆเดิมนะครับจินเกวก็ยังเป็นตัวละครที่ผมคิดว่ามันครบเครื่องมากที่สุดในเกม เพราะว่ามันก็ลงได้สุดมากๆทั้ง PVP และ PVE นะครับ แต่คิดว่าเวลาของจินเกวเนี่ยน่าจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว เพราะว่าตัวละครมันก็อยู่กับเรามาปีกว่าๆแล้วใช่ไหมคิดว่าภายในปีนี้เนี่ยน่าจะเริ่มมีตัวละครที่โค่นจินเกวลงจาก meta ได้แบบโผล่โผล่กันมาแล้วนะครับ ส่วนตัวของ rank เอส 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 เนี่ยมันก็คล้ายๆกับตัวของจีนเกวแหละ แต่ว่าผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ครบเครื่องเท่าจีนเกวยกตัวอย่างเช่นอดัมวอลล็อกกับวูล์ฟเวอรีนเนี่ย ถ้าเกิดพูดถึงใน PVP นะครับ ตัวละครมันเก่งกว่าจีนเกรย์อยู่แล้ว แต่ว่ามันก็จะเด่นมากๆแค่ใน PVP นะครับ ใน PVE เนี่ยอดัมกับวูล์ฟเวอรีนไม่สามารถสู้จีนเกรย์ได้เลยนะครับลูน่าแมกนีโตด็อกออกก็เหมือนกัน สาม ตัวนี้เนี่ยมันเก่งแล้วก็เทพมากๆนะครับใน ABX กับ ABL แต่ว่ามันก็ไม่สามารถลง PVP ได้ คือ มันเก่งในโหมดของมันแหละ แต่ว่าความหลากหลายในการใช้งานอ่ะมันยังไม่เท่าตัวละครของ Jean Grey นะครับ Ghost Rider ก็เหมือนกัน Ghost Rider จริงๆก็ถามว่าเอามาขึ้นอยู่ตรงนี้ได้ไหม มันก็พอได้นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่เท่า Jean Grey ว่ะ คือ ABX ABL นะครับ Ghost Rider ก็ยังสู้ Jean Grey ไม่ได้ คะแนน Jean Grey เนี่ยมันเยอะกว่าในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ใน PVP เนี่ยผมก็คิดว่า Jean Grey ยังทำได้ดีกว่า Ghost Rider นะ ถึงแม้ว่าบางที Ghost Rider มันอาจจะดูโกงกว่า เพราะว่ามันมี artifact กันตายอะไรเงี้ย แล้วก็มีต้านทานที่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ผมคิดว่า Ghost Rider เนี่ย ยังไม่ถึงว่ะ อยู่แค่นี้พอนะครับ อยู่แค่นี้พอ แต่ว่ามันก็ยังเป็นตัวที่น่าปั้นมากๆนะครับ ตั้งแต่ Jean Grey ถึง Wolverine เลย อันนี้ก็จะเป็น top โคตรพ่อโคตรแม่ meta แล้วนะครับ ตั้งแต่ Jean Grey ถึง rank เอส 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 เนี่ย ถ้าเกิดใครจะปั้นเนี่ยคือปั้นได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา แล้วก็คิดว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยน่าจะยังเป็น meta ไปอีกสักพักเลยนะครับ โอเค เราพูดถึงตัว top tier meta ไปแล้วใช่ไหม เราจะไล่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมคิดว่าตัวตัวละครบนบนอ่ะ คนน่าจะเดาได้อยู่แล้ว แต่ผมว่าเนี่ยเราไล่ขึ้นมาจากข้างบนดีกว่า โอเค นะครับ ผมจะให้ Ant-Man นะครับ Iron Man Star-Lord อืม Doctor Strange จะอยู่สูงกว่า Ant-Man นิดหนึ่ง แล้วก็ Star-Lord นะครับ Ant-Man Hulk Venom Hulk ให้สูงหน่อยแล้วกันนะ Venom อยู่ประมาณนี้จริงๆ Venom โอเค Venom แล้วก็ อืม ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตัวละคร rank F เนี่ย คือเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าไม่น่าปั้นอ่ะ คือมันตก meta แหละ หรือบางตัวแทบจะไม่เคยมีบทบาทใน meta เลยด้วยซ้ำฮักตอนแรกผมอาจจะให้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม หรือว่า rank tier tier list รอบที่แล้วผมอาจจะให้มันอยู่สูงกว่าแบบ rank F หน่อย หรือว่าแบบสูงกว่า Ant-Man หน่อย แต่ผมรู้สึกว่า meta ปัจจุบันน่ะ ขนาดฮักไม่โดน debuff ไม่โดน Battlefield Effect อะฮักยังไม่โผล่มาใน Auto Battle เลยนะครับ มันเป็นตัวละครที่ผมคิดว่า ไม่สามารถเล่นได้แล้วใน meta ปัจจุบันนะครับ ยิ่งตัว PVP สมัยนี้มีแต่ตัวเถื่อนๆนะครับ มันจะไปสู้ Ghost Rider สู้อดัมสู้ Wolverine ไม่ได้เลยนะครับ สู้ Hela ยังสู้ไม่ได้เลยนะครับ ผมเลยคิดว่าฮักเนี่ยณตอนนี้คือไม่น่าปั้นสุดแล้วนะครับ เอาจริง rank rank B ลงมาเนี่ย หรือว่าเอาจริง rank A ลงมาเนี่ย ถ้าเกิดจะปั้นก็คือควรจะแบบ concern นิดนึง คือต้องแบบคิดนิดนึงว่าเออเราจะปั้นจริงๆหรือเปล่า rank A เนี่ยมันอยู่กลางๆแล้วกัน แต่ถ้าเกิดเป็น rank B กับ rank F เนี่ย ถ้าเกิดถามผมนะผมไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นแล้วนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้งานแล้วกัน Iron Man ก็ตก meta ไปนานแล้ว Ant-Man ก็นั่นแหละตามสภาพ Venom ก็ไม่ได้ใช้แล้วอะ Star-Lord ก็เอาจริงน่าสงสารนะ มาแป๊บเดียวก็โดนเคเบิลโดน Adam Warlock อะไรเงี้ย แย่งงานไปทำนะครับ โดนโอดินแย่ง meta ABL ก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็น rank B นะครับ rank B ก็คือเป็น rank ที่โอเค ยังพอมีงานให้ทำอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าน่าปั้นไหม มันก็ไม่ได้น่าปั้นอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับ อืม Black Panther Thor Carnage กัปตันอเมริกา Blue Dragon อืม แล้วก็ Sharon Rogers Sharon Rogers นี่ผมควรให้มันอยู่ rank F หรือ rank B วะ คือผมให้มันอยู่ rank F ใช่ไหมรอบที่แล้ว แต่ว่าคิดไปคิดมามันจะมีด่านบอลเลเจนชั้นสูงๆที่แบบมันได้ใช้อ่ะ เพราะว่าชารอนโรเจอร์เขาจะใส่เป็นเกียร์แดงเกียร์ชมพูใช่ไหมแล้วแบบถ้าเกิดเอากัปตันมาเวลเกียร์ม่วงอะไรเงี้ยลงอาจจะไม่ไหว แต่ว่า ให้มันอยู่ rank F แล้วกัน แต่ว่าเป็น rank F ที่แบบดูดีหน่อย เออ rank F ที่ rank F ที่แบบดูดีหน่อย เพราะว่าแบบหลายคนที่ปั้นชารอนโรเจอร์มา เขาก็แบบมามาบอกผมว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย ผมให้อยู่ rank F แล้วกันนะครับ แล้วก็ Black Widow ให้อยู่สูงสุดของ rank B ประมาณนี้ประมาณนี้ rank B เนี่ยจริงๆมันยังก็ ไม่ได้น่าปั้นเท่าไหร่แล้ว ถ้าเกิดเทียบกับตัวอื่นนะครับ แต่ผมให้มันอยู่ สูงกว่า rank F นิดนึง เพราะว่ามันมีเหตุผลของมันนะครับ แต่เอาจริง rank B กับ rank F อะถ้าเกิดเลือกได้ก็อย่าปั้นเลยนะครับ Blue Dragon ยังเป็นตัวละครที่สามารถลง พี วี พี พี วี อี ได้ ดีระดับหนึ่ง คือมัน เด่นตรงความยืดหยุ่นนี่แหละ มีตายเกิดเล่นคู่กับซันเบิร์อะไรเงี้ย กัปตันอเมริกากับคาร์เนตเหมือนกันนะครับ กัปตันอเมริกากับคาร์เนตก็เป็นตัวที่ยังเป็น meta ใน Auto Battle หรือว่า เอ ซี อะไรเงี้ย มันยังพอใช้งานได้ดีอยู่นะครับ กัปตันมันก็ยังลงบอสได้ดีกว่าแบบพวกเวนอมหรือว่าไอรอนแมนอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าตัวละครมันก็ถือว่าไม่แย่มาก ถ้าเกิดจะปั้นก็ไม่ค่อยแนะนำละ คาร์เนตก็เป็นแบบ meta พี วี พี rank B อ่ะ มันยังพอเอาไปเล่นได้ในแบบ Auto Battle อะไรเงี้ยอยู่ มันก็ยังพอเห็นมาบ้างนะครับ ทอก็เป็นมนุษย์เป็ดที่เกือบจะตก meta แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มี tier สี่อยู่ ผมก็คิดว่าตัวละครมันก็ยังพอเล่นได้ ยังเป็นตัวละครที่แบบฟาร์ม Dispatch ลงบอส ลง เอ บี แอล อะไรเงี้ยให้กับ บางคนได้ ถ้าเกิดแบบคุณไม่ได้จะปั้น Star-Lord ไม่ได้จะปั้นโอดิน ทอก็น่าจะเป็น option เดียวที่คุณมีเหลือนะครับ Black Panther จริงๆมันแทบไม่มีงานให้ทำเลย แต่ว่าผมให้มันอยู่ rank B เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันลงบอสแรง ถ้าเกิดใครอยากปั้นไปลงบอสเนี่ย มันก็ดูดีกว่า Moon Knight แล้วกัน เพราะ Moon Knight มันก็มีแค่ ABX ให้ลงใช่ไหม Professor X ก็ยังเป็นตัวละครที่ถือว่าแรง แต่ว่าไม่มีโหมดให้ใช้ เพราะว่ามีเคเบิลมี Storm มี Rogue มาแล้วนะแต่ Professor X ก็ยังเป็นตัวที่ผมคิดว่าคนไม่ค่อยให้ความสนใจนะ แต่จริงๆตัวละครมันก็ถือว่าเก่งใช้ได้พอสมควร เป็นตัวที่ลงบอสได้ดีมากๆในระดับหนึ่งนะครับ แรงกว่าแบบ Iron Man แรงกว่า Star-Lord อะไรอย่างนี้หลายเท่าเลยนะครับ แต่ว่าเอาจริง ถ้าไม่นับ เงื่อนไขอะที่ Professor X มีเยอะกว่า ผมว่า Doctor Strange ทำ damage ได้ดีกว่า Professor X อีกนะครับ แต่ว่าผมให้ Professor X อยู่ rank สูงกว่า เพราะว่าเงื่อนไขมันเยอะนะครับ เนมอเหมือนกันนะครับ Moon Knight เนี่ยอยู่ยังยังอยู่ rank นี้ได้เพราะว่าเป็น meta ABX ล้วนๆเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิด Moon Knight ยังไม่เป็น meta ABX นะครับผมจะให้มันตกอยู่ rank F แล้ว เพราะว่า Moon Knight คือ damage ใน Boss Legend กับ Dormammu เนี่ยคือถือว่าเบามากถ้าเกิดเทียบกับ meta ปัจจุบันนี้นะครับ คือมันก็ไม่ได้เบามากนะหรอก มันก็ยังพอลงได้ แต่แบบมันมีตัวอื่นที่แรงกว่าเยอะมากแล้ว แต่ว่า มันยังติดอยู่ตรงที่ว่า Moon Knight ยังเป็น meta ABX อยู่ ซึ่งก็ สายสีแดง tier สี่ตัวแรกในเกมอะผ่านมากี่ปีแล้ววะ ตอนนี้ยังเป็น meta ABX อยู่ คิดดูแล้วกันว่าเมื่อไหร่จะมีตัวมาโค่น Moon Knight ลงนะครับ ก็ขอให้มาเร็วๆนี้แล้วกัน Blade Mister Fantastic อะไรก็ได้นะครับ Black Widow ก็ยังเป็นตัวละครที่ยืดหยุ่นมากนะยังสามารถลงได้หลายๆโหมดว่าจะเป็น PVP PVE นะครับ แล้วก็หลักๆเลยที่ผมยังให้มันอยู่ใน rank B คือมันยังเป็น striker ที่ดีที่สุดสำหรับ ABX สำหรับบางตัวแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะ แบบพวก ตัวที่มันไม่มีอัมพาตอะแบบพวกโลกิอะไรเงี้ยหรือว่าแบบแมกนีโตอะไรเงี้ยผมเลยคิดว่า Black Widow สำหรับสาย ABX มันยังได้ใช้อยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ rank B กับ rank F ที่ไม่ค่อยน่าปั้นสักเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่แนะนำให้ปั้นละตัวละครพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดชอบมันก็ยังก็ปั้นได้แหละ ถ้าเกิดชอบมันดีต่อใจก็ก็ไม่ว่ากันนะครับ ต่อมา rank A นะครับ ก็คือ mid mid จริงๆ มันเป็นสแลงของภาษาอังกฤษนี่แหละ ประมาณว่าแบบ โอ้โคตรจะธรรมดาเลยว่ะแบบเฉยๆ อะไรประมาณเนี้ย อืม ซึ่งตัวละครเหล่านี้ก็เป็นตัวละครที่ผมคิดว่านั่นแหละ เฉยๆนะครับ Storm เนี่ย โอ้เป็นตัวละครที่อยู่กับเรามานานมากนะครับ คือเป็นตัวละครที่ผมให้มันอยู่ rank สูงๆแบบ นานมากแต่ว่าบอกเลยว่ามันถึงเวลาที่จะลงจาก meta แล้วนะครับ Storm ล่าสุดก็มี Rogue มีเคเบิลมาแทนอะไรเงี้ย Storm ก็แทบจะหมด meta แหละ แต่ว่าที่ผมยังไม่ให้มันลงไปอยู่ rank ต่ำๆเพราะมันมีตัวของ Collection ช่วยชีวิตไว้นะครับ มันยังสามารถลงบอส ชั้นสูงๆได้ดีอยู่นะครับ ดีมากๆเลยแหละ แล้วก็ดอมมูยังถือว่าเป็นตัวละครที่ เคลียร์ได้ไวมากๆนะครับ ถ้าเกิด Collection เรามี ในระดับหนึ่งนะครับ มาก็ มันเป็นตัวละครที่พูดยากเหมือนกัน เพราะว่า สำหรับคนที่ เป็นมือใหม่อะไรเงี้ย มันก็จะได้ใช้แค่แบบลงบอล regen ชั้นแรกๆ ลงดมังมู ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นกลางๆ แบบมือมือกลางๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้มาแล้ว ก็จะคิดว่าตัวละครมันไร้ประโยชน์ แต่ว่า ถ้าเกิดเป็นสายแต่บอล regen อะไรเงี้ยจะจะได้ใช้มันนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวของแบบจีนเกวแข่งด่าน ห้าสิบหกสิบเงี้ยจะต้องใช้มาส์ คือ มันไม่มีความพอดีอ่ะ คือถ้าเกิดจะได้ใช้ก็คือแบบต้องเป็นผู้เล่นแบบเน้นบอล regen ไอดีโหดๆไปเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นไอดีเมืองกลางที่แบบเอ้ยไม่ได้เน้นบอล regen ขนาดนั้นอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมี พื้นที่ให้มาได้เล่นซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็ยังเป็นตัวละครที่ผมคิดว่ามี damage แรงมากๆนะครับ lead ตัวเองได้ แล้วก็ เป็นสายเขียวที่น่าจะ ลงดองมูได้ไวที่สุดแล้วนะครับ เป็นตัวที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึง แต่ผมคิดว่าตัวละครมันเก่งมากนะครับ ธานอสล่าสุดก็ตก meta ABL มาแล้วนะครับ ยังเป็นตัวละครที่ สามารถเล่นได้ดีในระดับหนึ่งนะครับสำหรับโหมด PVE แต่ว่า ใน meta ปัจจุบันผมเชื่อว่าหลายคนจะปั้นนางไปเป็นสาย PVP แล้วนะครับ เพราะมันมีตัวของแบบโลกิอะไรเงี้ย ก็สามารถเอามาใช้งานแทนได้นะครับหรือแบบ Black Bolt อะไรเงี้ยธานอสเลย ดูจะไม่ค่อยมีอะไรให้ใช้งานเท่าไหร่ใน PVE นะครับ กาโมราเหมือนกันกาโมรามันเหมือน เอาไว้สำหรับคนที่ไม่มียูนิฟอร์มลูน่าหรือว่าเป็นสายฟรีอะไรเงี้ย ตัวละครมันก็ยังเป็นตัวละครที่สามารถทำคะแนน ABX ได้ดีที่สุดรองจากลูน่านะครับ คือดีกว่าโรกดีกว่าเกวนอ่ะอืมแต่ว่ามันไม่ใช่มนุษย์ไง มันติดตรงที่มันเป็นเอเลี่ยนแหละ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเอเลี่ยนแล้วก็มีแท็ก Weapon Master เนี่ย มันก็ยังถือว่าได้ความยืดหยุ่นตรงนั้นไปแล้วกัน เพราะว่ามันก็จะมีด่านบอลลิเจนอะไรเงี้ยที่มันต้องใช้แท็ก Weapon Master หรือแท็กเอเลี่ยนเนี่ยกามอราก็สามารถเข้าถึงได้นะครับ Black Bolt ผมให้มันอยู่ตรงนี้เพราะว่าหนึ่งเลยคือเงื่อนไขบอลลิเจนมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ แล้วก็ ABX ABL ไม่มีวันให้ลงละ ที่มันยังอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย ผมคิดว่าเพราะว่ามันยังลงราโมได้ดีมากๆอยู่ แค่นั้นเลยนะครับกับความมีประโยชน์แล้วก็สิ่งที่ Black Bolt ได้เขาเรียกอะไรนะ เหมือนเป็นด้วยความที่ตัวละครมันอยู่ใน meta มานานอ่ะเออเราได้ใช้มาจนมันคุ้มแล้วอะจะเอาให้มันมาลงมาอยู่ rank F rank B มันก็ดูไม่ใช่ปะตัวละครมันมีประโยชน์มานานมากอะไรเงี้ยแต่ณปัจจุบันมันก็ถามว่ายังเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็ยังพอเล่นได้แหละแต่ว่าถามว่ามันมีประโยชน์ขนาดนั้นหรือว่าแบบมันได้ใช้งานมันยัง relevant อยู่ใน meta ไหมก็ไม่ค่อยแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับแย่นะ มันก็ยังถือว่าแรงมากๆอยู่ ยังเป็นตัวละครที่ผมได้ใช้ลงบอสอยู่นะ มันยังมีเงื่อนไขแบบ fast movement อะไรเงี้ย อืม energy projection ผมก็คิดว่าตัวละครมันยังเป็นตัวละครที่ยังเกาะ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 ขอบ meta อยู่แล้วกัน คือมันแรงแหละ แต่แบบเงื่อนไขมันน้อยอะเอาจริงปะมันมีโลกิมีอะไรอย่างงี้มาแทนแล้วไง ออกมาเป็น rank A บวกนะครับกับ เอส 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 สอง rank นี้มันจะคล้ายๆกันตรงที่ว่า มันก็ยังมีเงื่อนไขให้ใช้เยอะ เพียงแต่ว่าผมคิดว่า rank เอส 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 เนี่ยจะน่าปั้นกว่าค่อนข้างมากนะครับ โอเค rank A บวกนะผมจะให้ตัวของโอดินนะครับ Spider Gwen Spider-Man นะครับ Hela แล้วก็กัปตันมาเวล rank เอส เอส เนี่ยผมจะให้ Loki Cable นะครับ แล้วก็ตัวของ Rogue และ A บวกเนี่ยกับ เอส เอส มันคล้ายกันมากนะ Spider-Man กับ Hela มันก็เป็นสาย พี วี พี ที่ผมคิดว่าถ้าเกิดใครเป็นสาย พี วี พี เนี่ยยังไงมันก็จำเป็นจะต้องปั้นนะครับ คือยังไงมันก็ได้ใช้ ถ้าคุณไม่ใช่สาย พี วี พี เนี่ยก็ไม่ต้องมาสนใจมัน แต่ว่าคือนั่นแหละ มันยังเป็นตัวละครที่แบบจำเป็นมากๆ ถ้าเกิดใครอยากจะไต่คอนเทนต์สาย พี วี พี ถึงแม้ว่าผมจะดูถูกตัวละครอย่างเฮล่าไปค่อนข้างมากในคลิปรีวิว ที อาร์ ซี อะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็เหมือนแก้ต่างให้นางแล้วในคลิปของ พี วี พี ว่าเออยังไงก็ตามตัวละครมันก็ยังจำเป็นอยู่ใน meta ของ พี วี พี นะครับ Spider-Man ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถึงตัวละครมันจะค่อนข้างเก่าแล้ว แต่ว่ายังมีประโยชน์ยังมีบทบาทอยู่ใน meta พี วี พี เกวนก็เป็นมนุษย์เป็ดที่ ลงได้แทบจะทุกโหมด แต่ก็ไม่สุดสักโหมด แต่ก็ยังก็ยังถือว่าเก่งอะเออ ถ้าเกิดใครไม่มีลูน่าเนี่ย เกวนยิ่งจะถือว่าเป็นตัวละครที่มีมีค่ามากๆนะครับ กัปตันมาเวลเนี่ยก็ เป็นมนุษย์เป็ดเหมือนกันแล้วกัน มนุษย์เป็ดเนี่ยผมจะชอบใช้กับตัวละครที่แบบ ลงได้แทบจะทุกโหมดเลย แต่ว่าไม่สุดสักโหมดนะครับ กัปตันมาเวลคือเป็นมนุษย์เป็ดที่แท้จริงเลย คล้ายๆกับทอแล้วกัน ทอก็มนุษย์เป็ดเหมือนกัน แต่ว่าทอเนี่ยมันเก่าไปแล้ว ถ้าจะทำมนุษย์เป็ดแนะนำให้ทำกัปตันมาเวลดีกว่านะครับ มันเป็น meta หนึ่งวันนะครับสำหรับ เอ บี เอ็กซ์ ก็คือผู้หญิง ฮีโร่ สายสากลใช่ไหมอืม ถ้าเกิดใครใส่เป็น ถ้าเกิดใครใส่เกียร์จีนเกวเป็นเกียร์ พี วี พี อะไรเงี้ย กัปตันมาเวลจะมาแทนจีนเกวในวัน เอ บี แอล ของสากลผู้หญิงนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ถือว่ายังมีบทบาทอยู่ใน meta แล้วกัน แต่ว่าดอมามูกับบอลลิเจนมันก็ถือว่าไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ โอดิน แรงกว่าอีก ถ้าเกิดจะทำทำโอดินนะครับ โอดินเป็น meta หนึ่งวันในวันของ เอ บี แอล เอเลียนผู้ชายฮีโร่ใช่ไหม แล้วก็เป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากๆนะครับ เพียงแต่ผมคิดว่า damage มันอีกนิดหนึ่งอ่ะ เออ อีกนิดหนึ่งจริงๆนะครับ คือมันขาดอีกนิดนึงจะขึ้นมาอยู่ rank นี้แหละ แต่แบบให้อยู่ rank นี้ก่อนละกัน แต่เงื่อนไขบอลลิเจนมันก็เยอะ มี lead ตัวเองอะไรเงี้ย แต่แบบ ไม่รู้ดิ ผมรู้สึกว่า ยังไม่สุดว่ะ ยังไม่สุดนะสำหรับโอดิน ต่อมาเป็น rank เอส เอส นะครับ meta คือ ไม่ว่าคุณจะชอบตัวละครเหล่านี้หรือไม่ ยังไงคุณก็ได้ใช้นะครับ โรกเนี่ยเป็นตัวละครที่ พูดยากว่ะ มันก็เป็นมนุษย์เป็ดเหมือนกัน แต่ว่าเป็นมนุษย์เป็ดที่ผมคิดว่าทำอะไรได้หลากหลายกว่ากัปตันมาเวลนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากกว่าตรงที่ว่ามันสามารถใส่เกียร์ธาตุได้นะครับ เงื่อนไขบอลิเจนก็โอ้โห มหาศาลนะครับ มีทั้ง Healing Fast Movement ผู้หญิงฮีโร่ เกียร์ก็ยืดหยุ่น ไปใส่เกียร์ธาตุได้ เกียร์ม่วงก็ได้ เอ บี เอ็กซ์ ก็เป็น meta เอ บี แอล ก็ เป็น meta นะครับ เอ บี เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็น meta ถ้าเกิดคุณไม่มีลูน่าลืมบอก แต่ เอ บี แอล เนี่ยเป็น meta แน่นอนนะครับ มาแทน Storm หนึ่งวัน ลง Dispatch ก็ดีนะครับ ลง Dispatch เนี่ยถ้าเกิดเล่น เล่นคู่กับ เอ่อ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นโอดิน โอดิน โลกิ ใช่ป่ะ โอดิน โลกิ แล้วก็โรก ใช่ป่ะ หรือว่าเป็นทีมอะไรนะ ทอโลกิ โรกวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ มันจะเป็นคลิปที่เขาเอาไว้ลง Dispatch แล้วแบบเคลียร์ได้เร็วมากๆ แต่ว่าจำได้ว่ามีโลกอยู่ในทีม เป็นตัวละครที่เคลียร์เคลียร์ Dispatch ได้เร็วพอสมควรนะครับ ก็เลยคิดว่า เป็นมนุษย์เป็ดที่น่าทำที่สุดละถึงมันจะลงไม่ค่อยสุดสักโหมด แต่ว่ายังไงก็ได้ใช้แบบได้ใช้เยอะมากอะตัวมันอเนกประสงค์มากๆนะครับ เคเบิลก็เป็นตัวละครที่แรงเวอร์เวอร์มากๆใน meta ปัจจุบันนะครับ ก็บอดี้เจนอะไรเงี้ยก็มีให้เล่นเรื่อยๆนะครับ แต่หลักๆคือมันเป็น meta เอ บี แอล หนึ่งวันละ ตัวไหนก็ตามที่ เป็น meta เอ บี แอล แล้วสามารถทำคะแนนได้เกิน สิบห้า ล้านเนี่ย ผมคิดว่าตัวละครมันไม่ธรรมดานะครับ เคเบิลสามารถทำคะแนนได้ถึง สิบห้า ล้านนะครับ เอาจริงมีไม่กี่ตัวที่สามารถทำคะแนนได้ถึง สิบห้า ล้านนะครับ ถ้านับจากเคเบิลลงไปเนี่ยไม่มีตัวไหนทำคะแนนได้ถึง สิบห้า ล้านเลยนะอืมมีแค่เคเบิลเนี่ยเคเบิลขึ้นไป โลกิเหมือนกัน โลกิมันจะมีจุดด้อยหรือว่าข้อเสียตรงที่ว่ามันไม่ไม่เก่งในบอลลิเจนกับดอมมู แต่ว่า ถ้าไม่นับไอ้สองโหมดนั้นเนี่ยโลกิคือแทบจะเป็นทุกอย่างสำหรับโหมดที่มีมอนเยอะๆนะครับ Dispatch Dimension Rift เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล โลกิคือ Crush สามารถระเบิด meta ได้ได้หมดเลยนะครับ เป็นตัวที่เหมือนจะไม่เก่งแต่จริงเก่งมาก สามารถทำคะแนนได้สูงมากๆครับใน เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล แต่มันติดตรงที่ว่าตัวละครมันเล่นยากมาก แล้วก็เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าเล่นยากที่สุดในเกมแล้วสำหรับ เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล นะครับ มันต้องใช้ความเป๊ะแบบเป๊ะแบบเป๊ะโคตรๆแล้วก็มันเล่นยาก แต่ถ้าเกิดเข้ามือแล้วเนี่ยบอกเลยว่าคะแนนมันสามารถทำได้สูงกว่าแบบหน้าพวกนี้อีกนะ <laughs> คือมันสามารถทำคะแนนได้สูงกว่าตัวบนๆอีก แต่ว่ามันเล่นยากไปอ่ะ มันเล่นยากไปบวกกับว่า demand demand มันเยอะนะ ผมเลยให้มันอยู่แค่ rank นี้แล้วจริงๆโลกิผมอยากให้มันอยู่ rank นี้มากแต่ว่าหักลบกับความเล่นยาก ความเข้าใจของตัวละครที่ต้องมีสูงมากๆ ผมเลยว่าโลกิเนี่ยน่าจะอยู่แค่ rank นี้ก็พอนะครับ อืม ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวของ Tier List นะครับ มาอัปเดตให้ว่าเป็นยังไงบ้าง คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย